หลักคำสอนและพันธสัญญาภาค เก้าสิบ การเปิดเผยแก่โจเซฟ สมิธศาสดาพยากรณ์ ประทานให้ที่เคิร์ตแลนด์ รัฐโอไฮโอ วันที่ แปด มีนาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม การเปิดเผยครั้งนี้เป็นความก้าวหน้าเพิ่มเติมในการสถาปนาฝ่ายประธานสูงสุด ดูหัวบทภาค แปดสิบเอ็ด ผลที่ตามมาจากการเปิดเผยครั้งนี้คือที่ปรึกษาซึ่งเอ่ยนามไว้ได้รับแต่งตั้งในวันที่ สิบแปด มีนาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ข้อ หนึ่งถึงห้า กุญแจทั้งหลายของอาณาจักรมอบไว้ให้โจเซฟ สมิธ และโดยผ่านท่านให้ศาสนจักร ข้อ หกถึงเจ็ด ซิดนีย์ ริกดัน และเฟเดริก จี วิลเลียมส์ ต้องรับใช้ในฝ่ายประธานสูงสุด ข้อ แปดถึงสิบเอ็ด ต้องสั่งสอนพระกิตติคุณแก่ประชาชาติแห่งอิสราเอล แก่คนต่างชาติ และแก่ชาวยิว โดยมนุษย์ทุกคนได้ยินในภาษาของเขาเอง ข้อ สิบสองถึงสิบแปด โจเซฟ สมิธ และที่ปรึกษาของท่านต้องจัดศาสนจักรให้อยู่ในระเบียบ ข้อ สิบแปดถึงสามสิบเจ็ด บุคคลต่างๆได้รับคำแนะนำจากพระเจ้าให้ดำเนินชีวิตอย่างซื่อตรงและรับใช้ในอาณาจักรของพระองค์ พระเจ้าตรัสดังนี้ ตามจริงแล้วตามจริงแล้ว เรากล่าวแก่บุตรของเรา บาปของเจ้าได้รับการให้อภัยแล้ว ตามคำวิงวอนของเจ้า เพราะคำสวดอ้อนวอนของเจ้า และคำสวดอ้อนวอนของพี่น้องเจ้า ขึ้นมาถึงหูเรา ฉะนั้น เจ้าได้รับพรนับแต่นี้ไป ผู้ที่ถือกุญแจทั้งหลายของอาณาจักร ซึ่งให้ไว้แก่เจ้า ซึ่งอาณาจักรนั้นกำลังจะออกมาเป็นครั้งสุดท้าย ตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้า กุญแจทั้งหลายของอาณาจักรนี้จะไม่มีใครนำไปจากเจ้าได้เลย ขณะที่เจ้าอยู่ในโลก หรือในโลกที่จะมาถึง กระนั้นก็ตาม โดยผ่านเจ้าจะให้โองการแก่คนอื่น แท้จริงแล้ว แม้แก่ศาสนจักร และคนทั้งปวงเหล่านั้นที่ได้รับโองการของพระผู้เป็นเจ้า ก็ให้พวกเขาระวังว่าพวกเขาจะถือสิ่งเหล่านี้อย่างไร เกลือกพวกเขาจะเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย และถูกนำมาอยู่ภายใต้การกล่าวโทษ โดยการนี้และสะดุดและล้ม เมื่อพายุพัดมา และสายลมกรรโชก และสายฝนเทลงมา และกระหน่ำมาบนบ้านพวกเขา และอนึ่งตามจริงแล้วเรากล่าวแก่ซิดนีย์ริกดัน และเฟเดริกจีวิลเลียมส์ พี่น้องเจ้า บาปของพวกเขาได้รับการให้อภัยแล้วเช่นกัน และเรานับพวกเขาเท่าเทียมกับเจ้าในการถือกุญแจของอาณาจักรสุดท้ายนี้ ดังที่ผ่านการปฏิบัติงานของเจ้าเช่นกัน สำหรับกุญแจของโรงเรียนศาสดาพยากรณ์ ซึ่งเราบัญชาให้จัดตั้ง เพื่อโดยการนี้พวกเขาจะได้รับการทำให้ดีพร้อมในการปฏิบัติศาสนกิจของพวกเขา เพื่อความรอดของไซอัน และของประชาชาติแห่งอิสราเอล และของคนต่างชาติมากเท่าที่จะเชื่อ เพื่อโดยผ่านการปฏิบัติงานของเจ้า พวกเขาจะได้รับพระคำ และโดยผ่านการปฏิบัติงานของพวกเขา พระคำจะออกไปถึงสุดแดนแผ่นดินโลก ถึงคนต่างชาติก่อน และจากนั้นดูเถิดและดูสิ พวกเขาจะหันไปทางชาวยิว และจากนั้นวันนั้นจะมาถึง เมื่อพระเจ้าจะทรงเผยพระพาหุ ด้วยเดชานุภาพในการสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชาติ ประชาชาตินอกศาสนา เชื้อสายแห่งโยเซฟ ในพระกิตติคุณแห่งความรอดของพวกเขา เพราะเหตุการณ์จะบังเกิดขึ้น ในวันนั้นคือมนุษย์ทุกคนจะได้ยินความสมบูรณ์แห่งพระกิตติคุณในคำพูดของเขาเอง และในภาษาของเขาเอง โดยผ่านคนเหล่านั้นที่ได้รับแต่งตั้งสู่อำนาจนี้ โดยการทำงานของพระผู้ปลอบโยนที่ฉายไปยังพวกเขาเพื่อการเปิดเผยเรื่องพระเยซูคริสต์ และบัดนี้ตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้า เราให้บัญญัติข้อหนึ่งแก่เจ้า ให้เจ้าดำรงอยู่ต่อไปในการปฏิบัติศาสนกิจ และการเป็นฝ่ายประธาน และเมื่อเจ้าแปลถ้อยคำของบรรดาศาสดาพยากรณ์เสร็จแล้ว นับแต่นั้นไปเจ้าจะควบคุมกิจจานุกิจของศาสนจักรและโรงเรียน และเป็นครั้งคราวดังที่พระผู้ปลอบโยนจะทรงแสดงให้ประจักษ์ได้รับการเปิดเผย เพื่อคลี่ความลี้ลับของอาณาจักร และจัดหน่วยต่างๆของศาสนจักรให้อยู่ในระเบียบ และศึกษาและเรียนรู้ และมาคุ้นเคยกับหนังสือดีๆทั้งปวงและกับภาษา คำพูดและผู้คน และนี่เป็นกิจธุระและพันธกิจตลอดชีวิตของพวกเจ้า ในการเป็นประธานในสภา และจัดกิจจานุกิจทั้งปวงของศาสนจักรและอาณาจักรนี้ให้อยู่ในระเบียบ จงอย่าละอาย ทั้งอย่าอับอาย แต่จงรับการตักเตือนในความคิดผยองและความลำพองทั้งปวงของเจ้า เพราะมันนำบ่วงมาดักจิตวิญญาณเจ้า จงจัดบ้านเจ้าให้อยู่ในระเบียบ ให้ความเกียจคร้านและความไม่สะอาดห่างไกลจากเจ้า บัดนี้ตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้า ให้มีสถานที่จัดหาไว้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อครอบครัวของที่ปรึกษาและผู้จดถ้อยคำของเจ้า แม้เฟเดริก จี วิลเลียมส์ และให้ผู้รับใช้ที่มีวัยวุฒิของเรา โจเซฟ สมิธ ซีเนียร์ อยู่กับครอบครัวของเขาต่อไปในสถานที่ซึ่งเขาอยู่ปัจจุบันนี้ และอย่าให้ศาสนจักรขายมันจนกว่าพระโอษฐ์ของพระเจ้าจะทรงบอก และให้ที่ปรึกษาของเราแม้ซิดนีย์ ริกเดน ยังคงอยู่ณสถานที่ซึ่งเขาอาศัยอยู่ปัจจุบันจนกว่าพระโอษฐ์ของพระเจ้าจะทรงบอก และให้อธิการค้นหาอย่างขยันหมั่นเพียร เพื่อจะได้ตัวแทน และให้เขาเป็นคนที่มีความมั่งคั่งสะสมไว้ คนของพระผู้เป็นเจ้า และคนที่มีศรัทธาแรงกล้า เพื่อโดยการนี้เขาจะสามารถปลดหนี้ทั้งหมด เพื่อคลังของพระผู้เป็นเจ้าจะไม่ถูกนำมาสู่การเสียชื่อเสียงต่อสายตาผู้คน จงค้นหาอย่างขยันหมั่นเพียร สวดอ้อนวอนเสมอ และจงเชื่อ และสิ่งทั้งปวงจะร่วมกันส่งผลเพื่อความดีของเจ้า หากเจ้าดำเนินชีวิตอย่างซื่อตรง และจดจำพันธสัญญา ซึ่งด้วยพันธสัญญานั้น เจ้าได้ทำพันธสัญญาไว้แก่กัน ให้ครัวเรือนของเจ้าเล็ก โดยเฉพาะของผู้รับใช้ที่มีวัยวุฒิของเรา โจเซฟ สมิธ ซีเนียร์ เมื่อเกี่ยวกับคนเหล่านั้นที่มิได้เป็นของครอบครัวเจ้า เพื่อสิ่งเหล่านั้นที่จัดหาไว้ให้เจ้า เพื่อให้เกิดงานของเราจะไม่นำไปจากเจ้า และให้แก่คนที่ไม่คู่ควร และโดยการนี้เจ้าจึงมีอุปสรรคในการทำสิ่งเหล่านั้น ซึ่งเราบัญชาเจ้าไว้ให้สำเร็จ และอันหนึ่งตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้า เป็นความประสงค์ของเราที่สาวใช้ของเราเวียนนาเจกส์ พึงได้รับเงินตราเป็นค่าใช้จ่ายของเธอ และขึ้นไปยังแผ่นดินแห่งไซอัน และให้อุทิศถวายเงินตราที่เหลือแก่เรา และเธอจะได้รางวัลในเวลาอันเหมาะสมของเราเอง ตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้าว่า เป็นความถูกต้องในสายตาเราที่เธอจะขึ้นไปยังแผ่นดินแห่งไซอัน และรับมรดกจากมืออธิการ เพื่อเธอจะตั้งถิ่นฐานอยู่ในสันติสุขตราบเท่าที่เธอซื่อสัตย์และไม่เกียจคร้านในวันเวลาของเธอ นับแต่นั้นไป และดูเถิดตามจริงแล้ว เรากล่าวแก่เจ้าว่า เจ้าจะเขียนบัญญัตินี้ และกล่าวแก่พี่น้องเจ้าในไซอันด้วยความรักว่า เราเรียกเจ้าด้วยเพื่อให้ควบคุมไซอันในเวลาอันเหมาะสมของเราเอง ฉะนั้นให้พวกเขาเลิกรบกวนเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ ดูเถิดเรากล่าวแก่เจ้าว่า พี่น้องเจ้าในไซอันเริ่มกลับใจ และเทพทั้งหลายชื่นชมยินดีเนื่องจากพวกเขา กระนั้นก็ตาม เราไม่สู้จะพอใจหลายเรื่อง และเราไม่สู้จะพอใจผู้รับใช้ของเรา วิลเลียม อี แมคเลนลิน ทั้งไม่พอใจผู้รับใช้ของเรา ซิดนีย์ กิลเบิร์ต และอธิการด้วย และคนอื่นๆ มีหลายเรื่องที่ต้องกลับใจ แต่ตามจริงแล้ว เรากล่าวแก่เจ้าว่า เราพระเจ้าจะโต้แย้งกับไซอัน และวิงวอนคนแข็งแรงของนาง และตีสอนนางจนกว่านางจะชนะ และสะอาดต่อหน้าเรา เพราะจะไม่มีใครเคลื่อนย้ายนางไปจากสถานที่ของนาง เราพระเจ้าพูดไว้ดังนี้ เอเมน